มาครับ มาทำผัดเผ็ดทอดมันกันครับ นี่ครับ ตั้งน้ำมัน ใส่เครื่องแกงครับ ใส่เกลือครับ ใส่ทอดมันครับ เติมน้ำไปครับ อันนี้ครับ ใส่เกลือครับ รสดีครับ นี่ครับ ใส่แป้งหวานไปนิดครับ ใส่ถั่วฝักยาวครับ ปิดท้ายใส่ใบกรูดครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดเผ็ดทอดมัน ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ ว่าหยาบๆ แล้วครับเมนูนี้